สวยอยู่แต่ว่าเล็กไซส์กลาง
พาไปฟอร์มได้
เดี๋ยวบางเอียด สำหรับคนที่อยากได้ไปที่บ้านบังเอียด
แล้วก็ไม่สวยอีกต่อไป
Good morning in the วันเที่ยงแล้วนะครับวันเย็นเลยแล้วนี่ วันนี้เรามาจับปลากัดกันเลยแล้วนี่กับบังจ่า ครูแล้วก็บังเอียสเซียนปลากัส ลูกคอก
นี่แหละ
โอ้ลูกคอกปลาช่อนทุกคน
เรามีโอกาสเจอหมดได้
โอเคแหล่งนี้เป็นแหล่งปลาปั้ม ลองดูว่าเราจะได้ไหม
ปลากระไป
ปรับไปเราไปไต้หวัน
ปลากระไปดู
ปรับกันแล้ว
ไม่มีคนมาแล้วไม่มีคนมามีหน้าที่วอร์ดอะ
ลองเลยก่อนทุกคนตักแรก
โอ้โห เจอทุกคนตัวปลาเลยไม่รู้ ซึ่งมันเหมือนกับปลากัดแต่มันไม่ใช่ปลากัดแต่มันเจอดู ปลากระไป โอ้โหไม่ได้ ปลากระไป ลูกมัน
ผมว่าในนี้มี
ปลากระไปเฮ้ยได้
ไม่มีสักตัว
โอ้ได้แล้วเฮ้ยมึงจ้า เด็กจริงๆว่ะ
ได้แต่ลูกมัน
จากลุกได้ครับ ปลากระไป ปลากระไป ปลากระไป
โอเคแสดงว่าเจอลูกแล้ว
ลูกแล้วเหรอ มึงมาได้ตัวหรือยัง
ยังเลย
จัดเลยมึงมานู้ก่อนนู้นเห็นว่ามีแน่ มา เปล่ากับไป โอ้โหไม่มีเอาหมัดเกี่ยวหมัด เปล่ากับไป โอ้โหกู ไม่มีวงไม่มีฟองด้วย เปล่ากับไป โอ้ล่ะตรงนี้
โอ้ลูกมันเปเลย
เมียสีเลยทุกคน เมียสีเลย มาจัดเลยมา
ใต้เท้าหน้ายังเห็นไหม
นี่ไง
นั่นนะ
นี่
นั่นนะ
นี่
นั่นนะ
พอปลาไหม
โอ้ ดูดิ เป็นไง
โอ้ยจริงเอาไหม
ตัวเล็ก
ผมเอา
ตัวนึง
ใส่ถุงเลยกูเฮ้ยมึงมา
โอ้
มาใจเย็น ใส่บ่อได้มึงมาถุงอันนึงครับ กระเป๋าผมมีครับใช่ จัดไปครับครู สองตัวเก็บก่อนครับครู เดี๋ยวเราก็ได้มีปลาปล่อยที่บ้านครับครู คู่เมียเลยครับคู่นี้โอ้โหต่อไป แป๊บเดียวนี่มันโตแป๊บเดียวทุกคนไปกัน
เล่นที่
มีคนกันนะคู่ครับครู
สบาย
เอาไป
มีไข่ของฝังแล้วนะ
โอ้ยจ่าลงแล้วนั่น ลงมาลงเลย
ลงเลยไหม
น้ำแม่งมันนี่ จ่า
โอ้
นี่น่ามี เอาไป เอาไป
ได้ตัวเมีย
เอาไป ตามเข้าไป อะ ใหญ่แค่ไหน ใหญ่แค่ไหนกู ไหนจ้า ไม่มีเหรอบ้างจ้า เราจะมาชนไม่รู้ เอาไป ตรงนี้มี เอาไป ไม่ได้ เอาไป
แล้วถ้าได้บ่นะ
ใช่ใช่ โอ้โห ไม่ใช่เลยกู
เดี๋ยวเชื่อเลยนะดูได้ มันเห็นบวชเลย
เอาไป น่ามีโฟมไหมกู มาดิ
โหวตแต่ว่าโหวตไข่ด้วย
ฮะ โหวตไข่กู
ไม่ใช่โหวตไข่
แต่ปลาไม่
ธรรมดาเลยแต่ว่า <coughs> จ้วงแล้วเมื่อกี้ไม่มี ไปไหนแล้ววะ
ไป
นี่ไง
ได้เร็ว
ตัวเมียโอ้ดำขึ้นเลยตัวเมีย ผู้หญิง
เข้าไป
เอาไปเอาไป
นี่มันนะ
เดี๋ยวลงเลย
โอ้จริงมาดี เชือกเข้าไป อยู่ตรงนี้ นั่นตัว
น่ากลัวเผื่อ
เข้าไป บอกเข้าไป
ยืนหมุนเลยรอบนี้
เห็นว่าน้ามีตัวนี้เดี๋ยวในดูนี้ หน้าไม่รู้ว่าหน้ามันโอ้ย ทุบบทไหม โอ้โหไม่ใช่ จะทุบทองไหม โอ้ไม่ใช่ โอ้ว่าเข้าไป ว่าเข้าไป
ยืนเลยบางจากก็ได้ผม
ไม่มีเลย
ไม่ได้ตัวเอาเข้าไป
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ
ล้างแล้วกู
ปิดตำนาน
มันหมุนเนี่ย
ปิดตำนานเลยบังมัน
เป็นตำนานแล้วที่นี่
ไม่มีเลย ปิดตำนานเลย กลางๆก็ไม่เห็นเลยเนี่ย เชื่อเชื่อ เหลือเชื่อมัน
เชื่อไหม
เป็นไปได้ โอเคไปทุกคนได้รักตวง
ครูว่าพือ
นี่ทุกคนปลาที่บังเอียดได้
ใช่ ครู
หมายนี้
เป็นไงได้ไหม โอ้ยตึงจัด
ผมไม่ได้ตัวทุกคน
เอาเลยเหมือนนั้น
<laughs> บังเอียดได้แล้ว
ใช่ครับ
ทุกคนบังเอียดได้ปลาผมไม่ลาว
พาไปแจกน้องๆทุกคนมาแจกน้องๆ
พาไปแจกน้องๆเหล่านี้
เฮ้ยโห
แต่ไม่แจกคนที่ไปเอาทุกวันนะ
ใช่แจกคนที่ไม่เคยได้ที
แจกคนที่ไม่เคยได้ที่ คนที่ไปเอาทุกวันนั้น ไม่แจกแล้วขายแล้ว โอเคไหมทุกคน see you วู้วู้วู้ทุกคน
เอา
นี่ของบังจา
ได้มาตัวนึงพอดีเลย
อันนี้บังจาให้ผมไม่ลาทุกคน
เอาไปแจก
เอาไปแจกเด็กๆสำหรับคนที่อยากได้ไปเอาที่บ้าน
บังเอียด
แต่ยาวซ้ำ
บางเอีย
โอ้ย
<laughs> สำหรับคนที่อยากได้ไปเอาที่บ้านบังเอียด
มาบังเอียดหนักๆมาก่อน
บ้านบังเอียด
มาเลยบังเอียดต้อนรับเสมอ
โอเค
ตัวแต่มาแก้
ฝนตกนี่มันฝึกมาแล้ว
นี่ทุกคนของครู
นี่
ตัวกี่ตัว
สองตัวสวยอยู่แต่ว่าเล็กไซส์กลางๆเอาไป
เฮ้ยปลาบอดสวย พาไปฟอร์มได้
ยอด
ประมาณ
ครูให้ผมอีกแล้วทุกคนนี่ผมได้ปลามาหลายตัวเลยวันนี้โอ้
นะครับเลย
สุดยอดขอบคุณมาก
ดูอันไหนดู เอาคนแล้วยังอ่ะ
พวกวันเลยยัง โอ้ยยังไงอ่ะ
โอเค EP หน้าผมจะไปทำอะไรต่อ ไว้ไปรับชม อะไรไม่รู้แล้วพูด
กินลูกกระปีอะไรดิ
มั่วมาแล้ว
กินลูกกระปีอะไรดิ
โอเคได้เดี๋ยวผมกินให้ See you วู้ฮู้
จำไม่แล้วเงี้ยหลง